วัดป่าภูก้อน ตั้งอยู่ที่บ้านนาคำใหญ่ ตำบลบ้านก้อม อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี ในการอนุญาตใช้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ จัดตั้งเป็นวัดป่านาคำน้อย และปลูกป่าทดแทนฟื้นฟูสภาพป่าเสื่อมโทรม
วัดป่าบ้านตาด ก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ต่อมากระทรวงศึกษาธิการประกาศขึ้นเป็นวัดในพระพุทธศาสนา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ให้ชื่อว่าวัดเกษรศิลคุณ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอันสงบ เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่นานาพันธุ์ในเขตอภัยทาน
ยูดีทาวน์ได้ก่อตั้งมาแล้ว สิบ ปี บริหารงานโดยบริษัทอุดรพลาซ่า จำกัด ยูดีทาวน์เพียงแค่แห่งเดียวคือที่อุดรธานี ซึ่งในอนาคตจะไม่หยุดเพียงแค่ศูนย์การค้า แต่จะสร้างเป็นเมืองที่รวมศูนย์ประชุม โรงแรม อาคารมิกซ์ ไว้ด้วยกัน รับรองภาคธุรกิจที่กำลังเติบโต จึงอยากพัฒนาศูนย์การค้าที่เป็นจุดเด่นของอุดร
ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน ตั้งอยู่ใจกลางเมืองอุดรธานี บริเวณเดียวกับศาลเจ้าปู่ย่า โดยจำลองบรรยากาศแบบจีน เหมือนยกเมืองจีนมาไว้ที่อุดร สร้างขึ้นเพื่อเชิดชูเจ้าปู่ย่า ที่เคารพและศรัทธาของชาวอุดรและจังหวัดใกล้เคียง
สวนสาธารณะหนองประจักษ์ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองอุดรธานีนะครับ เป็นสวนสาธารณะที่อยู่ใจกลางเมืองอุดร มีพื้นที่และบริเวณกว้างขวางหลายไร่ มีลักษณะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง รายล้อมด้วยต้นไม้และมองเห็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมืองอุดร ตั้งอยู่ขนาบข้าง ไฮไลท์ที่น่าสนใจที่ทำให้หนองประจักษ์ได้รับความสนใจนะครับ จากนักท่องเที่ยว คือตุ๊กตาเป็ดยางสีเหลืองที่ลอยโดดเด่นอยู่กลางน้ำสวนสาธารณะหนองประจักษ์ มีมาตั้งแต่ก่อนตั้งเมืองอุดรธานี เดิมเรียกหนองนาเกลือ และได้เปลี่ยนเป็นหนองประจักษ์ เพื่อเป็นเกียรติแก่พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมผู้ก่อตั้งเมืองอุดรนะครับ ขอบคุณครับ